สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับพี่เจี๊ยบช่องทัวร์ดูที่หรือเพจหญิงอันขายที่ดินลพบุรีค่ะ วันนี้จะพามาชมนะคะ แปลงที่ดินนะคะ เป็นแปลงเล็กๆค่ะ สามารถที่จะเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ ตอนนี้พี่เจี๊ยบอยู่ในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าหน้าพระลานนะคะ อยู่ที่ตำบลหน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนะคะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าอยู่ในเขตของใจกลาง แหล่งของชุมชนหน้าพระลานเลยนะคะ บริเวณนี้นะคะจะอยู่ติดกับถนนลาดยางนะคะ ให้ดูบริเวณรอบๆก่อนนะคะ ทางด้านขวามือของพี่เจี๊ยบนะคะ ถนนเส้นนี้สามารถไปออก ตำบลท่าเรือท่าลานสระบุรีได้นะคะ ระยะทางไม่ไกลเลย ขับไปประมาณเกือบเกือบสองกิโลเมตรนะคะ ก็จะไปเจอโรงเรียนผู้แคร์เทพศิรินทร์นะคะ ส่วนทางซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือพี่เจี๊ยบทางนี้เนาะจะเห็นวิวเขาด้านหลังนะคะ ตรงนั้นคือเขตของอำเภอหน้าพระลานแล้วนะคะ จะวิ่งออกไปทางลพบุรีก็ได้พระบาทก็ได้นะคะ จากพื้นที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าหนองสามห้างนะคะ คือเป็นแหล่งชุมชนของอตรงนี้เราเรียกว่าซอยเขานกยูงนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ดินอยู่ในชุมชนเลย การเดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการใหม่นะคะของเพจเรานะคะ ซึ่งลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในเรื่องของอยากจะมีที่ดินนะคะ เอาไว้อยู่นะคะ หรือว่าเอาไว้เป็นที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ หรืออยากจะเก็บไว้เก็งกำไร ตอนนี้นะคะ ให้มองดูในพื้นที่นะคะ พื้นที่ตรงนี้ เรากำลังทำการปรับนะคะ ปรับปรุงแล้วก็ปรับหน้าดินของแปลงนี้ นะคะ จะมีที่ดินอยู่เริ่มต้นที่สองร้อยตารางวานะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ บริเวณรอบๆนี้จะมีวิวเขาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าในเขตเนี้ยจะมีโรงงานนะคะ แล้วก็มีวิวเขาเขตเราเรียกว่าเขตอำเภอหน้าพระลานนะคะอ่ะโทษทีตำตำบลหน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติเนาะตอนนี้แมคโครก็ปรับหน้าดินแล้วนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเนาะเผื่อใครบอกว่าโอ๊ยตอนนี้มันโอเค ตรงนี้นะคะ ใกล้มีถนนมีไฟฟ้าเข้าพื้นที่นะคะ แล้วที่ค่อนข้างสวยด้านหลังก็มีวิวเขาอีกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีจะมีชุมชนอยู่แล้วนะคะ ด้านซ้ายมือก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ก็หลังมาเริ่มเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ข้อดีเลยคือบริเวณนี้น้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ เราได้วิวเขา สังเกตจะมีวิวเขาด้านหลังค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะคะ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นวัดเขาวง เพราะว่า ถ้าเราเข้ามาจากแยกหน้าพระลานนะคะ เข้าไปด้านในก็จะเป็นชุมชนเป็นโรงงาน สามารถที่จะวิ่งไปออกบ้านหมอก็ได้นะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปเนาะ อันนี้เป็นด้านในของแปลงที่เรากำลังมีการปรับหน้าดินแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีบ่อบ่อบาดาลอยู่เนาะ บ่อกลมๆตรงนี้นะคะ จะมีบ่อบาดาล แล้วก็ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ซึ่งบอกว่าในเขตพื้นที่นี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าไม่มีเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเยอะมากๆเลย เป็นไงคะ เห็นวิวเขาแล้ว สวยไหมคะ ถ้า ใครมาตอนช่วงเย็นๆ จะได้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เห็นวิวเขาสวย สามารถเก็บเป็นรูปภาพที่ระลึกก็ได้นะคะ ได้บรรยากาศวิวเขาเต็มๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้แออัดด้วย เดินทางก็สะดวกสบายจริงๆ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้เป็นเป็นบริเวณของโครงการที่เราจะ จัดสรรแล้วก็แบ่งขายนะคะ นู่นเลยยันท้ายรั้วเลย ก็ตรงนี้นะคะ เดิมเนี่ยก็คือจะเป็น กอไผ่เนาะซึ่งเขามีการปลูกไผ่ปลูก สวนผลไม้นะคะ แล้วก็มีมีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างเยอะ เขาก็เลยต้องมีการไถนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นในเรื่องของตัวที่ดินที่เราจะจัดสรรนะคะ แบ่งขาย บอกกันอีกทีนึงนะคะว่า แปลงนี้ เดี๋ยวเราจะมีราคาพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ สองร้อย ตารางวานะคะ เป็นที่ดินที่ไม่ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะคะ ใครที่อยากจะซื้อมาปลูกบ้านสร้างบ้านนะคะ อยู่อาศัยหรืออยากจะซื้อไว้ก่อนเนาะไว้เก็งกำไรบอกเลยว่าราคาเนี้ยคือถ้าไปสำรวจแล้วอะ ไม่ได้แน่นอนนะคะ แต่เราให้ราคาพิเศษให้กับลูกค้า ของช่องทัวร์ดูที่หรือเพจหญิงอานขายที่ดินลพบุรีนะคะ ให้ลูกค้าติดตามนะคะ ที่ดินแปลงสวยๆแปลงนี้นะคะ เราทำกันด้วย เนี่ยดูเรามาคุมนะคะ มาคุมงานกันหน้าแปลงเลยนะคะ มาดูให้ รถมาปรับเกรดนะคะ เราเราทำด้วยใจเราอยากให้ลูกค้าที่เข้ามาค่ะ ได้ที่ดินที่สวยๆ แล้วก็ราคาถูกนะคะ เอาไว้ให้ลูกค้าเนี่ยจะได้มา มามาติดตามนะคะ ติดตามที่ดินของเราเรื่อยๆนะคะ หรือใครบอกว่าอยากได้ที่ดินแถวไหนนะคะ ราคาเท่าไหร่ เนื้อที่เท่าไหร่บอกเรามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจัดหาให้ตามความต้องการของลูกค้าค่ะ ก็ฝากนะคะที่ดินแปลงจัดสรรแปลงนี้นะคะ บอกอีกทีนึงที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงไหน อยู่ที่ตำบล หน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี ซึ่งการเดินทางนะคะไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ อยู่ใจกลางระหว่าง กรุงเทพสระบุรี แล้วก็สามารถวิ่งไปลพบุรีนะคะ ขึ้นไปทางเพชรบูรณ์ได้ คือเป็นกึ่งกลางของระหว่างเส้นทางที่เรา อยู่ในพื้นที่ประมาณร้อยกว่ากิโลนะคะ ถ้าจากกรุงเทพมานะคะ ก็ถือว่าไม่ไกล เพราะมีลูกค้าหลายคนค่ะ บอกว่าอยากได้ที่ดินใกล้ๆกรุงเทพเดินขับรถมาประมาณชั่วโมงกว่าๆหรือไม่เกินสองชั่วโมง ขอฝากแปลงนี้ไว้ แปลงนี้สวยแล้วก็ราคาดีจริงๆค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กำลังใจกับพวกเรา แล้วก็ฝาก แปลงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปให้ชมกันอีกค่ะ บ๊ายบาย ดูวิวสวยๆกันก่อนเลย เป็นไง เห็นไหม มีแสงอาทิตย์มา สวยไหมคะ?